กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุปแล้วผมปักหมุดให้
ของมัน
เพราะวันนี้มีไลฟ์สดด้วยพี่น้องด้วยวันนี้มีไลฟ์สด
แต่ก่อนเขาเดาสี่หางสนุก
วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ
เขาเดาเอง อืม
เดี๋ยวนะ ซื้อบัตร งานคืนนี้นะครับผมที่เล่นอยู่ร้านโรงเบียร์อีสานอำเภอ
เออเป็น
นามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อี
ทางร้านได้ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมเดี๋ยวผมไลฟ์สดปักหมุด
ก็เป็นที่ฉันบอก
ให้ว่าซื้อที่ไหนนะครับ
บอกเลยก็
ผมจะปักหมุดลิงก์ให้แป๊บนึง
อืมแต่ว่าชอบ คนที่ได้
ตึง ปักให้แล้วปักให้แล้วพี่น้อง
เอออย่างนั้นแต่ว่ามันน่ารักมันดี
ว่าหากล้องตอนนี้
เออ
เค ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
ใช่ฉันก็ทำหา
เมื่อนี้อยู่กับราศีพี่น้องเจ้าภาพเพื่อนจ้างมาเต็มวงคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวง2 ชั่วโมงถ้วนนะครับ อำเภอนี้มาครั้งแรกเพิ่งเคยมา อำเภอนี้ครั้งแรก วันนี้เราไม่ได้ขายเพจโตเกียวนะครับเราขายในเพจ โรงเบียร์อีสาน บัตรกลุ่มปิดขายในเพจโรงเบียร์อีสานครับพี่น้อง เจ้าภาพจองโรงแรมให้ ได้ยินข่าวว่าคุณเออนุชาแล้วฟ้าปีนก็นอนโรงแรมนี้ยังไงก็ส่งข่าวหาคุณเออนุชาหน่อยเด้อ ข่าวเข้า บอกเรากับ ทีมตังหาเล่าก่อน
ป้าแซมหนูจะต้องไปซ้อมเพลงบอสก่อน กับ
ได้ยินข่าวว่าคุณนอนโรงแรมเดียวกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหมคุณเออนุชาเล่าฟ้าพื้น
ต้องให้ได้มากันด้วย
ฉันเห็นรถตู้คุณด้วยนะโรงแรมฉันน่ะ
ให้
วันที่8
อยากให้บิ๊กทำเพลงเอาเบสเป็นนางเอก MV แนวสนุกสนุกไว้เปิดฟังฉลองปีใหม่ก็น่ารักดีนะคะ
2
ใช่พี่จำให้ไปตามหนูในการ
อย่าบอกความลับ พี่น้องความลับ จะไปหาบอกคนว่าเขามีโปรเจกต์นี้
จะ
<laughs> อย่าไปหาบอกคนตี อย่านะ
ไม่มีหรอก
อย่าบอกนะ
ไม่ก็นั่นแหละรักหนูชัวร์
พ่อไปอยู่ไหนคะอยู่โรงแรมครับ ตอนนี้เตรียมตัวแต่งหน้าอีกสักหน่อยจะอาบน้ำ
หามาตอน กีตาร์มันมีอยู่ห่างครูไม่ขาบ้านแล้ว
อีกสักครู่จะอาบน้ำนะครับ มุนเรียนยูโรเบสารเจ้าภาพเป็นลูกค้าเก่านี่แหละเคยจ้างไปรีวิวสินค้าทีเนี้ยก็เลยแบบว่าอยากให้ FC แบบอุดหนุนกลุ่มปิดด้วยเพราะว่าเพื่อนกับแบ่งให้เขาเนาะกลุ่มปิด 129 บาทเพื่อนก็แบ่งให้เราด้วยสินะ
ไปแล้วนะป้า
อยู่ในนี้ หนูชื่อไทยโอย คิดถึงจังเลยค่ะขอบคุณนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดบอกข่าวพี่น้องเผื่อบางคนอยากรับชมนะครับกลุ่มปิดบางคนอยากรับชมกลุ่มปิดมือนี่ชุดใหม่ วันนี้ชุดใหม่การแสดงเซอร์ไพรส์นะครับผมแล้วก็แดนเซอร์หญิงก็ชุดใหม่นะครับ บวกกับแดนเซอร์ชายก็มีเปิดตัวแบบจุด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  นะครับผม รวมแม้กระทั่งนะครับผมไปถึงเกี่ยวกับ ในการ ขับร้องวันนี้ก็จะเป็นแปลกใหม่ เสื้อสวยอ่ะบอสต้อง pre-order ป้าพะนะ อู้ย
ฮัลโหลยูริ
อยากขายอยู่แต่ว่า
แม่
เปลี่ยนแล้วอยากขายอยู่
อ๋ออัน
ยับแล้ว
เดี๋ยวแม่สิรีบเรื่องการเดินทางเพราะวันเขามีนัดวันที่ 8
ให้ถ่ายรูปนำเดจ้าเพราะบิ๊กเพิ่งไปเจอครั้งแรกเชิญนะครับเชิญมาถ่ายรูปกับผู้บ้านฟินแลนด์เลย
โลค่ะ แม่ติดงานแล้วแต่แม่กับแม่แซมกับหนูว่า
ที่ร้าน โรงเบียร์อีสานนะครับ
เออรีบออกมาจะเข้ากรุงเทพอีกมันไปเรียนกลับมา
อำเภอหน้ามน แต่พรุ่งนี้
แม่แซมสิจองตั๋วเท่าไหร่
ก็
ประมาณฮอดเซเว่นให้มันโทรหาแม่เลยเด้อ
เล่นที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็เล่นที่นี่ดิ
จ้าแม่จ้า
พรุ่งนี้ก็เล่นที่นี่นะครับ พรุ่งนี้เล่นที่อำเภอสมเด็จงานฟรี โตเกียวมิวสิกปะทะไหมไทยพวกนี้ โตเกียวมิวสิกปะทะไหมไฟป้าฟินขับไปโอ๊ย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  ดื้ออดุงดูดูดูอดุงดูดูดูให้
แก่แต่ก็มีดีกรี
กินขาวเหลืองจันพี่น้อง
แบบใจฮะแบบไหนแบบไหนที่ถูกใจมูเจ้าหาว่าค่อย
โอ้ยเขาก็มูให้นี่ก็ได้ อย่าดมขึ้นบอก อย่าดมเสีย แม่นี่อย่าลืมทากันแดดด้วยแม่นะ
ใช่ค่ะ
โกรวี เพิ่งอุดหนุนแคบหมูน้องบิ๊ก แคบหมูน้องบอมแบม แคบหมูใคร
มองแบบเมื่อไหร่
เอามาขายเหรอ
ใช่มันปากตะกร้า
บักลาสิมาอีหลีบอกพะนะ มาใส่ มือสมเด็จ มือนี่น้ำมน แต่ว่าเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันพะนะ อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ไม่ถึง10 กิโล5 6 7 กิโล
แต่คืนนี้เล่นอยู่โรงเบียร์ไง โรงเบียร์บึ้มอารมณ์เบียร์บึ้มอารมณ์เบียร์บึ้ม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  อยากได้ยาดมฟินแฮงด้วยค่ะห้ามตอนนี้ของหมดนะครับ อยากได้ฟินแฮงล็อตใหม่ออกตอนไหนคะมีแต่คนอยากได้เต็มเลยอ่ะ ฟินแฮงของเราออก ขายจริงๆนะครับผมประมาณวันที่ 12นะครับผม หนุ่มบาร์โฮสพ่อบิ๊กกับมีแต่คนน่ารักน่าจ้าสัน เลื่อนปะล่ะ กระเป๋าจ่วยแบรนด์ไรอา กระเป๋าแบรนด์เซนทรัลซื้อเองไม่ได้โฆษณามันสวยก็เลยถือ เขาไม่ได้จ้างนะ เขาไม่ได้จ้าง ไป ให้เขาพา ทักหาเบสหน่อยจ้าตอบไม่เกิน5 นาทีแน่โอ้ย เนี่ยเขาทักหาเพื่อนไลน์ให้เขาได้อยู่มอมแม่เนี่ย เขาเจ็บบอลเนี่ย วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดขายตั๋วนะครับ ก็อัปเดตด้วยว่าน้องลีโอ โตเกียวมิวสิกตอนแรกก็จะไปเรียนรำแต่อาจารย์โทรมา กินยา กันยาคิวบอสไม่มากเลยนะพนะ เดือนนี้เหรอพี่ กันยาปีหน้ากี่ ผม เอ๊ะเราไปเกาหลีได้อยู่หรอไม่เอามีนา meeting เดือนมีนาใช่ไหม
ก็
meeting เมื่อไหร่
meeting ต้นมีนาค่ะ
แต่ปีนี้เราไปไม่ได้เพราะเราต้องไปรอบมีนา
ปีนี้ไปไม่ได้ค่ะต้องรอไปปีหน้าเป็นต้นมีนาค่ะ
จองอย่าลืมร้อยอ่านได้ไหมได้
แต่อาจจะได้ไปฮอกไกโดด้วย
ยาดมหมวดอย่าเพิ่งถามหาห่วย ยาดมหมวด มีคนมักเสือฟินแห้งมาเถอะเนาะ น้องลีโอไม่ได้ปะน้องไอพระนครสิไปสมัครฮอตที่ อ๋อน้องอันนั้นน้อง อะไรนะ นี่เห็นพระนครเหรอหรือใครนะที่ยังลงฟินขับนะ ลีโอไม่ได้ไปเพราะว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะแต่งกลอนรำให้ก่อน ตามจริงลีโอจะไปเรียนรำวันที่6 7 8นี้แต่ลีโอคือ อาจารย์บอกว่าลีโอเก่งแล้วเก่งจนกว่าจะสอนมันแล้วต้องเอาโจทย์ใหม่ให้ลีโอ ไปทำไปฝึกก่อนแล้วก็ค่อยไปสอนกับอาจารย์ นั่นหมายความว่า อาจารย์ไม่รู้จะสอนอะไรเพราะลีโอเก่งแล้วแต่อาจารย์จะสอนในสิ่งที่ลีโอยังไม่เก่งเพื่อนก็เลยให้เพื่อนจะไปแต่งก่อนล่ำก่อนแล้วเสียทองก่อนล่ำมาแล้วมาสอนกับอาจารย์นั่นแหละนั่นคือข้อกฎของลีโอ ลีโอกับยูริมันเก่งคนละแบบแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องรำเรื่องร้องอ่ะเรื่องรำอ่ะลีโอจะเก่ง จะมี ลีโอสีล่ำเป็นเพราะลีโอเคยอยู่โป่งล่างเคยอยู่พวกเกี่ยวกับงานโรงเรียนงานนางรำอย่างสีนา แต่ว่าคุณครูเลยบอกว่า เก่งเก่งเกินมาตรฐานพื้นฐานแล้วต้อง เอากวาลัมไปฝึกฝนก่อนแล้วลีโอจะได้เอากวาลัมนี้ไปสอน ซึ่ง68นี้นะลีโอจะได้กวาลัมไปฝึกก่อนแล้วค่อย ไปสอนกับอาจารย์ อะไร16 กันยายนนี้บอยบี้มีกลุ่มปิดหรือเปล่าครับแม่จะอุดหนุนค่ะ มีครับ16 กันยายนนี้ก็เป็นเพชรนนตุน เพชรนนตุนจะเฮียน
อ๋อหลายคนอาจคิดว่าเพชรนนตุ่นจะมีแต่เพชรนนตุ่นหรือเปล่ามีทุกคนไหมอันนี้เขาถามมาเยอะ
มีทุกคนเลย มีเป็นกลุ่มปิดทั้งค่ายเลย เป็นกลุ่มปิดทั้งค่ายเลยนะครับ คุณพ่อสมจิตบ่อทอง จะเข้ามาเทรนการรำการฟ้อนการร้อง 3-4 ชั่วโมง ให้เด็กๆเข้าออฟฟิศ 9 โมงเช้าตรง ใส่กางเกง วอร์มสีขาวเสื้อผ้าสบายๆที่สามารถฟ้อนรำได้ ใครรับทราบขอให้ตอบจ้า <laughs> วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับ วันนี้มีกลุ่มปิดที่ จิ้มให้แล้วนะครับไม่ได้ซื้อที่โตเกียวแต่ว่าซื้อที่ร้านเพจร้านอีสาน โรงเบียร์อีสานนะครับ โรงเบียร์อีสาน วันนี้นะครับ129 บาทละทางร้านเพื่อนขาย ไปซื้อไปน้องคุ้มเพราะมือนี้มีท็อปดาราก่อน มีเต่าหยอง มีน้องหลิน ท็อปดารากรเต้าหยองน้องหลิน นะครับ มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่กรุงเทพหน่อยจ้าร้านฟินกินเส้น อยากเปิดอยู่พี่น้อง อยากเปิดอยู่ ชอบมากครับ แต่วันที่17เนี้ยไอ้16เนี้ยเป็นเพชรนนตุ่นแบบรูปแบบโตเกียวมิวสิก โตเกียวมิวสิก live streaming อันนั้นเป็นงานใหญ่เลยเป็นแบบตั้งห้างใหญ่เลย ขอบคุณ FT โตเกียวมิวสิก TW นะครับ แจกบัตร10ใบขอบคุณนะครับ ทักไปที่เพจนี้เลยวันนี้คืนนี้ใครอยากชมกลุ่มปิดนะครับ คืนนี้ใครอยากชมกลุ่มปิด ไปที่เพจนี้เลยเดี๋ยวให้ดู โรงเบียร์อีสาน โรงเบียร์อีสาน ผมเปิดให้ FC จะได้แบบ เพจนี้นะครับ ไป ร้านเพื่อนขายเองวันนี้นะร้านเพื่อนขายFC เหลือมากเหรอพะนะ นี่นะครับเป็นร้านโรงเบียร์อีสาน โรงเบียร์อีสานสุสานหมอลำอำเภอนามนจังหวัด กาฬสินธุ์ดินดานน้ำซุ่ม อย่างก็แจ้ง FC นะครับวันนี้ซีแกมมานะครับ ดีแล้วค่ะเรียวจะได้มีการรำใหม่ที่อาจารย์เชียงแต่งให้จะได้เก่งๆต่อยอด จริงๆแล้วเราก็พัฒนาลูกทุกคนนั่นแหละ ไม่อยากให้มองว่า ไม่อยากให้มองว่า บอสบิ๊กดันผู้นั้นผู้นี้เป็นคนเป็นคนไปว่าอยากให้แบบว่า คิดเล็กคิดน้อย ว่าอยากให้แบบว่าคิดไปเตลิดไปปั้นกันเอง แบบโดยเฉพาะ FC ตะหกตะเกาห้องสีนา ว่าอยากให้มองว่าแบบ1 3 4นะ บอสบิ๊กดันแต่คนเดียวคนต่อคนนี้คนนั้นคนนี้บอสแต่ดันแต่ผู้หญิงนะดันแต่ผู้ชายมาให้นึกถึงตอนที่ระหว่างปีที่ผ่านมาก็ถือว่าทุกคนมีผลงานหมดทุกคนมีผลงานมีเพลงหมดผมลงทุนให้แม่บอดังผมก็ต้องลงทุนให้คือเก่าผู้ลางคนออกเพลงยนต์วิ่งกับบอดังผมก็บ่เคยบอกอีหยังกับยังดันลูกๆเหมือนเดิม สั่งผลงานเหมือนเดิมพี่น้องบ่แม่นว่า ไม่ใช่ว่าแบบไปปั่นกันเองแล้วไปนอยนั่นนี่นู่นรู้นะไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายเรากับลูกเจ้าของเองเบอร์ทุกคนนั่นแหละพี่น้องคำว่าโตเกียวมิวสิกซีดีซัวกับเป็นลูกกับเจ้าของคือเก่ากับจีได้เบิ้งกับคือเก่า ให้มาสั่นคือยังเจนนี่นั่นคนด่าคนอย่างธรรมเทศเขาก็ต้องอบอุ้มบอกคือเก่าว่าก็เป็นโตเกียวมิวสิกก็อยู่น้ำกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมีปัญหากับซอยแก้กันไป แต่บางอย่างมามองว่าบอสบิ๊กดันแต่คนนี้บอสบิ๊กดันแต่คนนั้นคนนี้น้อยใจคนนั้นคนนี้ถ้าคิดอย่างนี้นะคือ ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนะเพราะว่าอย่ามองแค่วันนี้สิมองที่ผ่านมาเราก็ทำผลงานไปด้วยกันอยู่ ย่ามมีสิ้นหมู่กับเบียนบายด้วยล่ะกะสิ้นไผสิ้นมัน ช่วงไผช่วงมันวางไผวางมัน เออกระเบื้องในตัวเกมไม่สิ้นนั่นผู้ลางคนตาเหลี่ยมมามองอยู่เขากับเห็นจมเห็นบา อันผู้ลางคนนี่ก็สิ ลูกฉันบ่ได้อันนี้ลูกฉันบ่ได้อันนี้ ได้ทุกคนนั่นล่ะ เป็นบาเป็นบาง หนังเรื่องนึงกับพี่พระเอกนางเอกละพี่เอ๋ย หนังมันก็สิเป็นพระเอกเป็นทุกคนกับบ่แม่นละหนังก็ได้สิเป็นนางเอกเป็นทุกคนกับบ่ได้ มันก็ต้องยอมรับด้วยว่า ธุรกิจที่เราทำอยู่มันก็ต้องมองถึงความคุ้มค่าของคนดู ขององค์ประกอบที่จะไปได้ ถามว่าหนังละครเรื่องนึงนี่คันเอานักแสดงที่แบบว่า เรตติ้งบ่ดีมาแสดงในหนังเขาจริงนี่ ตากล้องก็บ่ได้เฮ็ดงานดิ คนกำกับก็บ่ได้เฮ็ดงานดิ บังเอิญเจ้าของช่องชอบนักแสดงคนนี้แต่ขายไม่ได้สมมติ ขายบ่ได้ก็ขายได้แต่ว่าอาจจะบ่ได้เรตติ้งสูง เขาต้องยอมแต่ผู้กำกับก็ต้องยอมเอาสิแต่ถ้าเกิดหนังก็จริงก็คือทุกอย่างก็ต้องเจ๊งกันไปหมด แต่พอถ้าเกิดเราเอาคนดังมาเล่น เอาคนที่มีเรตติ้งมาเล่นหนัง คนที่ไม่ดังก็จะเล่นไปด้วย คนที่ไม่ดังก็จะเล่นแอมแปะไปด้วยก็เล่นไปพร้อมกันก็หากินเป็นอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์ประกอบด้วยกันไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่มีตัวดึงดูดตัวที่ไม่มีอะไรดึงดูดเลยยิ่งจะไปได้ยาก สำหรับผมเด้อแต่ว่าสำหรับผมน่ะ ผมก็ support ทุกคนนั่นเอง จริงๆจะไปเบิ่งวงหมอลำแต่ละวงดูเขาก็มีนางเอกพระเอกตัวพาตัวนางคอยไปเห็นว่าเมื่อไรคอยไปเห็นว่าเมื่อไรดังทุกคนดอกวงอื่นน่ะก็มีตัวเด่นตัวบ่เด่นตัวธรรมดาตัว1 2 3 4ก็มีเป็นเรื่องปกติเราต้องพัฒนาตัวเองด้วยถ้าเราอยากเลิศ เรารู้ว่าลูกค้าชอบแบบนี้แต่เราทำแบบนู้น มันก็ลำบาก มันลำบากจริง เราต้องดูที่ตัวเราเองก่อนว่า ดูตัวศิลปินเราเลยว่า ขยันหรือยัง ทำตามที่ผู้ใหญ่เรียนบอกให้ทำตามหรือยัง ทำแล้วก็ทำดีแล้วทำต่อไปใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดยังไม่เป๊ะพอก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ย้ำเสมอย้ำเสมอ โอกาสอยู่กับตัวโอกาสคือตัวเราดิ เราจะคว้าเอาไหมโอกาสนะ โอกาสจะรอแต่ อ้าปากเหมือนอันปลาทองเขาให้เขาหยอดหัวอาหารปลาเขาเอาอย่างดี โอกาสมนุษย์คือต้องมนุษย์คือโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นคนเดียวต้องต่อยอดตัวเองให้มันได้ยิ่งมาเป็นตัวกิมมิสิกยิ่งเลิศเฮ็ดอย่างอื่นคนกับเบิง แต่จะมารอแต่เพื่อนฟินแลนด์ป้อนอาหารอย่างนี้มันก็ไม่ได้เพราะจากเหตุธุรกิจหลากหลาย ฉันก็ดูแลตัวกิมมิสิกแดนเซอร์จักคน นักร้องจักคน ฉันจะมานั่งเอาใจผู้เดียวไว้ทางดอก ผู้ใดผิดกับว่าผิดผู้ใดว่างอแงกับว่างอแง แต่ว่าก็ดูแลคือเก่าเพราะก็เป็นตัวกิมมิสิกคือเก่า ไปนั่นนี่นู่นน้อยใจเฮ็ดหยัง แอมแปะว่าอะไรแอมแปะว่า ได้ไปด้วยกัน เอาอะไรแบบแอมแปะคือสมมติว่า คนนี้กำลังจะเดินทางไป ซอยข้างหน้าพอดีอุ้ยใครไปด้วยหน่อยได้ไหมกับสีแอมแปะแล้วเนี่ยขอไปด้วยอีกสิแบบ พอดีได้ไปด้วยกันไปน้ำกันสินะเนียนๆสินะ แอมแปะไปน้ำกันสินะภาษาอีสานเนาะ แม่เราก็เห็นอยู่ FC บางคนบางบ้านกันหน่อยใจนะเนี่ยนี่ดูเขาหน่อยนี่ คอยกับเมื่อยได้พี่น้องคอยจะเอาใจผู้ใดก็ซื้อซะ แต่ลำพังข่อยกับไม่ได้มาเอาใจข่อยไม่ได้ข่อยเอาใจคน ข่อยแห้งเมื่อยคักมาสะสองมือว่านี่ข่อยโอ้ยจักจะเอาใจใคร บอกซื่อๆเกิดเป็นพยานพี่แรกนี่ต้องเอาใจทุกคน พอ FC ศิลปินแต่ละคนในบ้าน ขี่บวกกับแม่นฉันมาโอ้ยให้ซีนหน่อยนะนี่ก็เป็นบาเป็นบางละพี่เอ้ยย่างรู้เจ้าของมีซีนอย่างกับมีเบิดคนแต่ละ เพราะว่าแต่ไผล่ะเบิดทุกคนให้เข้าใจข่อยน้ำอันนี้ ข่อยละเมื่อยลงก็มอง ยิ่งดีแท้นี่สิอุ้ยเขาเป็นตัวเกี่ยวเขาเอาซอยกันเนาะอะไรเนาะ อันนี้มิแต่อัน มิแต่สิ ไปก่อเมากันเองแล้วก็ไปอยู่หลังบ้านเงียบๆแอบๆนั่นแหมแต่เขาก็รู้อยู่เขาก็เห็นอยู่ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง เนาะเวลา คุมบ้านฮะแต่ละกลุ่มน่ะก็แม่นสายสืบหลายขึ้นอย่างนี้ แตกส่วนๆอยู่แค่มาว่าสัตว์อย่างแน่ข่อยว่ากี่ข้านอ้าม กับลูกของเขาก็ว่าหลาได้กระได FC ของเขาก็ว่าหลา เอาลูกมี10 คนจังสิเนาะ ผู้นั้นบดคนเบิ่งแน่ผู้นี้เรตติ้งน้อยแน่ผู้นั้นเรตติ้งบ่ได้ผู้นี้คนมาไล่หน่อยแน่ว่า มาอะไรน้อยมาอะไรมากมันไม่อยู่ที่ฉันค่ะ มันอยู่ที่ศิลปินด้วยนะบางทีต้องเห็นใจบอสบิ๊กเพื่อนด้วย บอกให้เป็นสีขาวอยากไปเป็นสีดำบอกให้เป็นสีชมพูอยากเป็นสีม่วง ก็รู้อยู่ว่าเขาไม่ชอบสีเขาอยากให้เธอเป็นสีชมพูเธอไปเป็นสีม่วงทำไมล่ะ มันก็ได้เป็นแค่สีม่วง แล้วใครบอกว่าให้เป็นสีส้ม ดันมาเป็นสีเหลืองโอ้ยหนอกระเบิงกะเขาเป็นคนน้ำเขากับหัวลูกค้ามักสีส้มแต่ก็มาเป็นสีเหลืองแบบนี้ เอาบอกให้เป็นสีเหลืองก็เป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วโอ้ my god มันก็เป็นไปตามกระยือด้วยนะบางจริงศิลปินที่ ไม่ฟังหรือว่าความกระตือรือร้นน้อยอ่ะ กระตือรือร้นน้อยหมายความว่าไง หนึ่ง ไม่ลงโซเชียลสองไม่พัฒนาตัวเองสามไม่มีความตอบสนองกับแฟนคลับ หนึ่งบ้านฮักเขาบอยเชียร์บอ หูจักซอดีตอนซอ FC บอหูจักชงรูป FC เบิ่งบอว่าแม่แม่หวัดดีครับหูจักเบาบอ สิมาถ่ายแต่ฉันป้อนอาหารมันเป็นคนพิการ มันเป็นซี่แหลกบด อันนี้อีหยังไปก้อมาก้อบอดยังกันอยู่หลังห้างลืมตึมต่ำอยู่ ก่อหมอบเล็กๆแบ๊วๆแต่ว่าเราก็เข้าใจแหละว่า รักลูกรักอะไรของตัวเองแต่ว่า FC ของศิลปินก็ต้องเข้าใจบอสด้วยว่า ค่ายเรามีคนเยอะเนาะ เราจะไปนั่งเอาแต่คนเดียวไม่ได้ถ้าตัวเองเดินตกแถวอะเหมือนเดินเดินแถวขึ้นเดินแถวลูกเสือนี่ ขันยางสากตกแถวดิ ขันยางเรียกกับท่านแถวมูเข้าแถวโรงเรียนเปรียบเสมือนกับการใช้ชีวิต คุณมาสายเข้าแถวสายคุณครูก็ดูว่าคุณก็เป็นคนมาสายแต่ถ้าเกิดคุณเข้าแถวตรงเวลามาก่อนเวลาคุณไม่ตกแถวแน่นอน ขึ้นรถเมล์คุณรู้ว่ารถเมล์เขาจะมา8 โมงคุณมา8:15คุณตกรถเมล์แน่นอน เปรียบเสมือนกับการใช้ชีวิต โลกใบนี้เขาไปถึงไหนแล้วเขาร้องเพลงกันเก่งกี่เพลงแล้วเขาเต้นยังไงเขายิ้มยังไง เขากระดีกระดายังไง ไม่ทำไม่เอากูเป็นแบบกูเป็นนี่แหละก็อยู่แค่นั้นแหละ มันก็บอกได้แค่นี้ ไม่อยากบอกคือส่วนผมส่วนตัวผมเนี่ยเป็นแม่ทัพผู้นำที่พร้อมนำทางเสมอ แต่พอได้ยินคำว่า ดันคนนี้ดันคนนั้นดัน เฮ้ย เลยนะแบบอะไรอ่ะแบบว่าทำไมไม่ดูตอนที่ลูกเตียงมีซีนเยอะๆแล้วคนอื่นไม่มีล่ะสมมติไอ้นี่ก็มีแต่ก่อนไอ้นี่ก็มีเห็นมีซีนทีทุกวันนี้ก็มีบ้างเพราะมันขยัน มันกระตือรือร้นมันมีอะไรของมันอะบางอย่างที่ FC เห็นมันอะ ถูกไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นักร้องอย่างนี้ เป็นนักร้อง ศิลปินนี่ศิลปิน นี่ ศิลปินที่เราบอกที่เราสอนอันนี้ศิลปินนี่ ศิลปินที่บอกสอนยากคือศิลปินแบบนี้ จะบอกไปแล้วกับบรูจะเฮ็ดบอกกับเฮ็ดตามที่เจ้าของบริษัทที่รนแต่ศิลปินที่เขาแบบพัฒนาตัวเองเสมอไหมนี่ไหมนี่ ศิลปินที่พัฒนาตัวเองเสมอ เติบโตเรื่อยๆ FC เยอะ หูจักเข้าไปทาง FC บ้านฮักเจ้าของหูจักไปกดไลค์กดแชร์ FC เจ้าของหูจักไป เรียกว่าหูจักไป ตอบมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับโพสต์คอมเมนต์เข้ากลุ่ม มีกิจกรรมเรื่องกับแฟนคลับเนี่ยคนคนนี้เขาจะเจริญเติบโตเขาจะไปเรื่อยๆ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  กินไม่หมด ซื้อเกมหมด แต่ศิลปินที่เราบอกเราหยาบเหมือน ศิลปินคนนี้มันจะไปได้มันจะอยู่เท่านี้แหละนี่มันเต็มแล้วไหม เต็มแล้วนี่ คือเทไปไหนก็ล้นออกล้นออกเทไงก็ล้นนี่เทไงก็ล้นมันไม่เต็มแล้วมันจะล้นอย่างเดียวละแต่ศิลปินที่พร้อมไปข้างหน้า ต้องเป็นศิลปินแบบนี้ ต้องเป็นศิลปินแบบนี้ 5ศิลปิน2แดนเซอร์ชายเตรียมตัวบินจ้า จ้า คุณเจียเกาหลีจะจ้างไปไหนจ้าไปเกาหลีบอกพี่ อันนี้พูดให้ฟังในนามแบบผู้ใหญ่ฟินแลนด์เวลาเกิดอะไรขึ้นผมชอบพูดไปก่อนนะเพราะว่าเวลาอนาคตมันจะได้แบบว่า ไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจใคร แต่ คนเราก็ต้อง active ในตัวเองด้วยแล้วก็ พร้อมที่จะตื่นตัวในทุกๆเส้นทางนะอันนี้ฝากลูกๆฝากแม่ๆ FC ที่กำลังติดตามศิลปินของตัวเองอยู่ไม่อยากให้อวยไปทางที่ผิดไม่อยากให้อวยไปทางที่มัน ดูแล้วไม่ พัฒนา แม้กระทั่งตัวผมนี่เลิศเก่งก็ยังต้องพัฒนา ผมลดแค่5ผมต้องไป7ไป8ไป10ผมลดแค่10ผมจะไป20ผมลด20ผมจะไป50เราไม่หยุดกับที่ไม่อยู่กับที่ นั่นแหละ คือศิลปินคือนักร้องคือนักแสดงคือคนที่เป็นคนสาธารณะ เราคือคนสาธารณะนั่นเองอันนี้คือคนสาธารณะคือพร้อมรับคำติชมพร้อมปรับปรุงไปตามคำพูดของคนไปตามคำติชมของคน นะครับอันนี้เปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบให้ฟัง นะครับเปรียบให้ฟัง ระหว่างนี่แหละคืออาชีพศิลปินมันต้อง เปรียบนี้ อันนี้คืออาชีพศิลปินนักร้องนักแสดงอินฟูผู้บุคคลสาธารณะ ครับแล้วก็อันนี้เป็นบุคคลที่พูดน้ำยากบอกน้ำยาก แบบนี้ แต่จริงๆแล้วลูกตัวเองก็หูจับความกันเลยพี่น้องแต่ว่าเขาก็ต้องสั่งสอนเนี่ยเพราะสุดท้ายเราก็เป็นลูกโตเกียวมิวสิคคือเก่า เป็นลูกโตเกียวมิวสิคคือเก่าลูกเจ้าของคือเก่าบ่ว่าดอกพี่น้องบ่เคยว่าแต่ว่ากัน สอนเอา ทั้งสอนหน้าซื้อน้ำสอนหลังบ้านน้ำพวกคนก็จะว่า พวกคนก็ว่า เป็นอย่างคือบอกกันหลังไม่คือบอกหน้าไม่ ต้องบอกหน้าไม่นั่นนี่พี่น้องเพราะว่าหลังไม่มันบอกหมดแล้วมันบอกเฮ็ดน้ำก็ต้องบอกหน้าไม่น้ำว่า ลูกเจ้าของเนาะว่าลูกเจ้าของ กันได้เฮ็ดร่วมกันเราก็ต้องอันได้หักกันก็ต้องบอกสอนกันได้พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว อย่างที่บอกพูดสม่ำเสมอว่า ผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมาหลังกล้องพูดยังไงหน้ากล้องผมพูดอย่างนั้นผมสอนศิลปินสอนเด็กๆในสังกัดในอะคาเดมี่ตัวเอง สอนเหมือนกันหมดแต่ว่าคนเอามันมีคนแบบนี้กับคนแบบนี้ มีเวลาผมสอนคนนี่ผมก็ไม่ได้เก่งนะแต่ว่าผมก็สามารถนำพาทุกคนมีอาชีพมีงานได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังไม่งั้นเราก็นำพาเธอไม่ได้สิถูกไหมเนี่ยอย่างนี้มันจะสอนยากอย่างนี้เราสอนง่ายอยู่ สอนง่ายอันนี้สอนยาก นี่ มีสองแบบ